กราฟิกฟินบิวตี้ทำ
คือ
Three Baby Panda มา
Three baby?
อ่า yeah
Three Baby Panda
Oh, you want three baby?
What do you mean What do you mean You tell
you tell why why อืม
Oh, very น่ารัก Three baby.
เออ
Three baby panda, three baby 차, 아, 이거 찰리 and 가민, three
แปลว่าอะไรหรอ
แต่มี
baby 데이지.
อ๋อ
와, detail, detail, three baby. Oh my god, good.
ก็คือกามิน want three baby
อ่า
แล้วชาลีอ่ะ
ten
โอ้
จะสร้างสนามฟุตบอลไง ต้องสร้างทีม
ชาลี want ten
ถึงว่า ขยันทำงานเลยเรามีเป้าหมายในชีวิต
เออ สิบสิบสอง baby
아, 찰리는 뭔가 많으면 많을수록 좋아하는 사람 같아요.
พี่พี่แน็กดูเป็นคนที่ชอบอะไรเยอะๆอะไรแบบนี้
อ๋อ
집도 집도 보고 집도 많 고.
แยกไม่
บ้านก็เยอะอะไรแบบนี้ชอบชอบแบบยิ่งเยอะยิ่งดีอะไรแบบนี้
เอ อ ไม่รู้ชมหรือด่า
เมียเยอะเมียเยอะ
그러다가 여 그러다가 여자도 많아지는 거 아니에요?
ไม่ใช่ว่าตอนหลังไปแล้วแบบสาวเยอะด้วยหรือเปล่า
เออ ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เขามีหนึ่งเดียวในใจ
เออ
I'm
อยู่แล้ว
เอออำหึงเมื่อวาน
흠 마왕
หึงไปทั้งงานอ่ะโอ้โหกูนี่ตายเงย
ไม่เราก็บอกเขาไปว่าหนึ่งเดียวในใจเราคือใคร
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเออเออเออเอา
나라.
ทำไมทรงผมเป็นอย่างนั้น
สมมติเราไปยืนดูเข้าประกวดนางสาวไทยกันอยู่แล้วก็ต้องบอกเลยเออคนนี้สวยคนนี้สวยอืมคนนี้สวยก็ผิดอะไรวะเนี่ย
เขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
โอ้โห หูดีนินทาถึงเดี๋ยวนี้
เพื่อนๆกดตะกร้าแล้วกดจ่ายตังค์เลยนะคะอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด TikTok ด้วยนะ
นินทาไปเดี๋ยวเขาก็ได้ยิน คุยกันเนี่ย
ครับ
ออม
ครับ
ออมสุชาชื่อเต็มถ่ายหนังเรื่องล่าสุดเรื่องอะไรนะ
เรื่องล่าสุดเหรอ อุ้ยนานแล้วอ่ะ
ผมไม่อยากแบบรู้แบบ
เพื่อนๆกดใส่ตะกร้าแล้วกดจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
ความ คุณคุณดังที่ประเทศอะไรนะ
ก็โอ้มันเรื่องนานมาแล้วนะ
ไม่นาน
ก็คือไปไปต่างประเทศเคยไปต่างประเทศไปจีนไปอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
อืมอืม อืมอืมอะไรที่แบบไปจีนแล้วคนรอเยอะเยอะเลยอ่ะ
ฮะ
นี่ต้องตอนนี้พูดจีนได้หมดเลยป่ะ
你好
อ่า
大家好
เออได้เท่ากันเลยว่ะ
เออ再见เออเท่ากันเลย
อืมใจเจียนอืม
<laughs> ได้แค่นั้น
เออ เออดี
แต่ว่าตอนนี้ทำฟินบิวตี้ก็คือช่วงเนี้ยก็คืออยากมีแบรนด์ของตัวเองนะรู้สึกว่าทำเหมือนทำงานในวงการมาประมาณนึงก็เลยแบบอยากมีแบรนด์เครื่องสำอางเป็นของตัว
อืม อืม
เพื่อนๆอย่า
เอง
อืมคือเป็นเป็นแบบเป็นเป็นของที่เราชอบด้วยเนาะใช่ไหมเรา
ลืมกดตะกร้าแล้วกดจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
ใช่
ชอบอยู่แล้วด้วย
ชอบเครื่องสำอางและนี่ตั้งแต่ทำแบรนด์มาห้าเดือนทุกคนแล้วแบบ
อ่ะ
ไม่เคยจ้างใครเลย ยังไม่เคยจ้างแบบ
คนแรก
พรีเซนเตอร์ไม่เคยจ้างแบบ marketing อะไรเลย
อืม อืม ก็คือวันนี้หลงผิด
ลงเฮ้ย
อ่า
พี่ออมใช้เบอร์หนึ่งจุดห้านะคะ
แต่บอกคือเป็นคน ที่ชอบคือชอบกามิน
อืม
อันนี้เราจะไม่พูดถึงกันเพราะเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆเออเราเป็นเพื่อนกันแต่เนี่ยคือชอบกามินคือรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบตั้งใจขายของแล้วแบบแววตาเขาคือตอนที่เธอบอกว่าเธอตกหลุมรักเขาเพราะอะไรอ่ะ
เข้าใจเราเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่ อืม
คิดเหมือนกันเพราะรู้สึกชอบเขาแบบเดียวกัน
เออใช่
แบบว่าเออเวลายิ้มแบบตาเขาแบบ
ตามีเสน่ห์ตามีเสน่ห์
เหมือนมีพลัง เออเหมือนดอกไม้เหมือนดอกเดซี่อย่างเงี้ยเออเขาไปไหนแล้วอ่ะ
อืม เขาหนีไปแล้วตอนพูดถึงหญิงเยอะเมื่อกี้
เขาหนีไปแล้ว เออเอาบอกโปรนิดนึงก็คือ
อืม อ่ะบอกโป๊ก่อน
ไม่เดี๋ยวเขาแอบเล่าอ่ะพี่ออมเขาไปสัญญากับ เอฟ ซี ว่าถ้าเขาขายหมดวันนี้นะเขาจะกระโดดน้ำหน้าบ้านเนี่ย
โอ้โห
อ่ะเธอ
เนี่ยเขามาทวงกันในร้าน
ใครอยากเห็นพี่ออมโดดน้ำหน้าบ้านค่ะ
อ้าวช่วยกันซื้อกันนะคะพี่ออมเขาอยากโดดน้ำนะฮะ
เขาบอกว่าคุณออมหน้าเด็กมาก ตัวเล็กด้วยหน้าเด็กด้วย
เราเราได้เลี้ยงสัตว์อะไรในบ่อน้ำมาเปล่า
มีปลาเต็มไปหมดลงไปเนี่ยมันตอด
แล้วแล้วที่ต้องโดดนั้นบ่อนั้นจริงหรือเปล่า
เอาช่วยกันซื้อนะคะพี่ออมจะได้โดด
เออมีทุกตัว
ปาทุกคนเราจะได้เห็นพี่ออมโดดน้ำ
แต่ก่อนแต่ก่อนต้องนึกก่อนใครเผื่อนึกออกแต่ก่อนนี่ออมแอร์แล้วใครอีกนะ
ใครอ่ะ
แก๊งแก๊งเดี๋ยวนี้เป็นเรียกเป็นแก๊งป้าๆกันหมดแล้วเออ
ปานฮารุ
ปานฮารุ
มาแล้วมาแล้ว
เป็นป้ากันหมดแล้วค่ะ
รายการอะไรบอกเข้าไปตอนนั้น
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
อ่าพอพูดปุ๊บหลายคนนึกออกเลยสตรอเบอรี่ชีสเค้กคือต้องตื่นมาตอนเด็กๆอ่ะ
เออ
หนูทันนะ
ก็จีบหลายคนนะในนั้นน่ะ
อะไรนะ
ก็จีบหลายคนอยู่นะในนั้นน่ะ
เอ้ย
สำลักเลยว่ะเออไม่คือตอนเด็กๆก็ต้องตื่นมาดูจริงแล้วก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากที่แบบได้ดูแบบพี่พี่สตรอเบอรี่ชีส
เอ้ ย
อ๋อฟังทันนะ
เค้กอะไรเงี้ย เออหลายคนหลายคนพอได้ยินปุ๊บ
ออม
ใช่
อ๋อกันเลยป่ะอ๋อกันเลยป่ะ
ใช่
ออมผู้กุมความลับของแน็ก
มีคนบอกว่าอยากเห็นพี่ออมโดดน้ำค่ะอ่ะเธอช่วยซื้อ
ใช่ บอกโปรหน่อยแล้วบอกโปรหน่อยแล้ว
ถ้าอยากเห็นน้องโดดน้ำนะคะโบตะกร้า
สอง
สองค่ะก็คือ tone up
ห้า
ห้าขวดแล้วก็บวก blush on
ออมวัน
หนึ่งเซตนะคะก็จะได้รับหมอนของแน็กกับกามินไปวันนี้
ตุ่ม swimming ตุ่ม jump swimming
หมอนน่ารักมาก
อ่า
หมดน่ารักมากทุก
เพื่อน
근데 저 지금 방금 화장실 갔다가 깜짝 놀랐어요.
คน
진짜 피부가 좋아 보여요.
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
เมื่อกี้แวะไป
ย่า
ส่องกระจกในห้องน้ำมาแบบผิวดีมากจนตกใจเลยนะคะ
이 야,진 짜 진짜.
เขาเป็นคนตกใจกับผิวความหน้าตาดีของตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้ว
ๆใช่ไหม
เหรอ
อืม
이 거 진짜 only only 이것만 한 건데 진짜.
กามิน I I know Charlie secret
อ่า
อื
I know I know
ม
My best friend have um secret secret
yeah
아, best friend?
อืม
yeah
Charlie, how many girlfriend?
one two three four
Oh my god, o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 h my god.
ยืมยืมมือด้วยยืมมือคนอื่นด้วย
We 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 finish talk, please. <laughs>
เอาแล้วเอาแล้วเขาไปคุยกันหลังไมค์แล้ว
เฮ้ยออม ร้องเด้อ่ะ ของคุณอยู่กับมือผมนะ
ขาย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 
เออผมต้องขายดีผมจะบอกให้ผมมาย้ำอีกทีนึง ใครที่เนี่ยใครอยากแบบว่ามีใช้ง่ายๆนะ คือคุณทาไปอ่ะ
ใช่
ทาง่ายๆเลยสำหรับผู้ชายนะใช้ได้ง่ายๆหน้าตาคุณก็จะดูแบบว่า สดชื่นผิวพรรณดีขึ้นนี่ผมทาแบบง่ายๆแบบที่ผู้ชายเขาทา
อืม อันนี้มีเอสพีเอฟด้วยนะคะเท่าไหร่คะเอส
อ่า
พี เอฟ เท่าไหร่
ตัวนี้ เอส พี เอฟ เท่าไหร่ครับคุณออม
สิบห้าค่ะ
สิบห้าก็คือสิบห้าเนี่ยก็แบบว่าใช้อ่ะบางคนเนี่ยชอบใช้หลังที่ว่า
ทากันแดด
ทา
ทากันแดด
ค่ะ
กันแดดแล้วแต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยไม่ต้องเลยเพราะว่าผมชอบทามันสบายอ่ะแล้วมันไม่มีความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะด้วยนะ
แล้วอ่าน ใช่ มันไม่หนักผิว
อืมขนาดนี้แบบเราทาหลายหลายครั้งแล้วนะก็ยังรู้สึกแบบสบายหน้าเลยแล้วก็คือคือมันทำให้ผิวหน้าที่แบบว่าโทรมๆเนี่ยดู
ใช่ค่ะ
Good, good.
อ่าดูกูดขึ้นได้เลย
찡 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 good.
อืม
ก็คือตะกร้าสองนะคะเป็น Tone Up ห้าชิ้นเลยนะคะ
ยิ่งถ้าใคร ใช้เป็นแบบว่าสาม สามตัวนะ